คิดแล้วคิดอีกโดนหลอกอ่ะนึกออกปะราคาต้องแพงหมื่นถึง80,000เป็นแสนก็มีอ้วนอ้วนแบบนี้เหนียงเหนียงแบบนี้เลยนะดูอุ้มไปไหนคนก็จะมองแต่หน้าตายังไม่เหมือนกันเลยนะฉี่ ฉี่ฉี่ไม่เป็นที่ ลูกกระดูกของมันก็จะออกมาต้องเปิดแอร์24 ชั่วโมงกินเยอะ กินเยอะกินเยอะจริงๆแมวเราขนไม่ร่วงสวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาพูดเรื่องของการตัดสินใจซื้อน้องแมวพันธุ์ British Shorthair นะคะก่อนอื่นเลยสิ่งที่ทุกคนควรรู้ก่อนที่จะซื้อแมวพันธุ์นี้เนี่ยข้อหนึ่งเลยนะแมวพันธุ์นี้เนี่ยราคาสูงมากบอกเลยกว่าจะตัดสินใจซื้อนะคิดแล้วคิดอีกแต่ใจเราอะคือมันไปแล้วแหละคืออยากได้เห็นน้องตอนเด็กๆคือน่ารักน้องน่ารักมาก แมว British Shorthair เนี่ยส่วนมากคนที่ตัดสินใจซื้อเพราะอะไรอยากได้แมวแบบอ้วนๆเพราะว่าแมวพันธุ์เนี้ยคือเขาจะแบบโดดเด่นมากในเรื่องของความกลม คือแบบมันเป็นแมวมีเหนียงอ่ะอ้วนน่ารักเพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมติเราซื้อ British Shorthair แล้วมันไม่อวบมันไม่มีเหนียงอ่ะคือเราจะรู้สึกเหมือนโดนหลอกอ่ะนึกออกปะคือเราเห็นแมวแบบต่างประเทศอะแมวพันธุ์เนี้ยคือแบบมันจะเหมือนกาฟิลอะหน้าต้องกลมๆอ้วนๆโดยเฉพาะตัวผู้คือจะอ้วนมากแบบเนี้ยหนึ่งเลยคือราคาต้องแพงราคามันจะต้องอยู่ที่ 45,000 อัพอะ จะเป็นพันธุ์แท้จริงๆแล้วเราต้องเข้าไปในรายละเอียดฟาร์มแมวนั้นด้วยว่า อะแมวเป็นสายแชมป์หรือเปล่าพ่อแม่ของมันเนี่ย คือมีใบ cer ไหมเป็นแมวที่เคยผ่านการประกวดไหมอะไรแบบนี้คือเราก็ต้องดูให้หมดเพราะว่าการที่แมวผ่านการประกวดอะแล้วพ่อแม่ได้แชมป์มาแน่นอนราคาแพงอยู่แล้วก็คือจะแพงเพราะ ตัวยืนยันอะว่าแมวที่เราซื้อไปมันต้องสุขภาพดีมันต้องอ้วนอุดมสมบูรณ์แน่มันต้องหน้าตาเหมือนพ่อแม่มันแน่นอนมันต้องฉลาดเหมือนพ่อแม่มันแน่นอนเนี่ยคือเหตุผลว่าทำไมราคามันต้องสูงนะคะทุกคนแล้วก็ ที่ซื้อมาเนี่ย50,000 นะคะมันจะมี แพงกว่านั้นไปอีกเขาจะดูที่หนึ่งสีมันจะมีสีบลูสีไลแลกสีส้ม มีสีใบแบบผสมกันก็มีแต่ละสีเนี่ยก็จะราคาไม่เท่ากันอย่างแมวที่เป็นกาฟิลแท้ๆเลยสีส้มอ่ะ รู้สึกว่าราคา 70,000 อัพ 70,000 ถึง 80,000 เป็นแสนก็มีแล้วแต่ฟาร์ม มันอยู่ที่ว่าเราอะอยากจะได้แมวไป แล้วอยากได้ใบ cer WCF ด้วยหรือเปล่า ไอใบ Certificate Pedigree ตรงเนี้ย คือมันเหมือนเป็นใบที่ยืนยันว่าแมวเราอะพ่อแม่ยายทวด ปู่ย่าตายายของมันอะ คือมีใบ cer เหมือนกัน มีชื่อมีอะไรหมดเลยนะ มีนามสกุลด้วยนะ คือเลิศมาก สมมุติว่าในอนาคตเราตัดสินใจว่าเราอยากจะเพิ่มมูลค่าให้กับแมวเราแบบเนี้ย เราก็สามารถที่จะพานางไปประกวดได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วถามว่าถ้าเราจะซื้อในราคาที่ถูกลงมา มีคนขายในราคาที่แบบเอาไปเถอะในราคา 15,000 20,000 บอกเลยว่ามีความเป็นไปได้ว่า 1 เป็นแมวพันธุ์ผสม ไม่ได้เป็น British Shorthair แบบแท้ๆ สมมุติว่าเราตัดสินใจซื้อแมวตัวนี้มาเลี้ยงเฉยๆก็ไม่เป็นไร ก็แล้วแต่เรา แต่ถ้าเราตัดสินใจซื้อมา เผื่อว่าในอนาคตเราอยากจะทำฟาร์ม อยากจะเอาไปผสมพันธุ์ มันจะไม่ pure breed ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอะถ้าสมมติเราเลี้ยงเองแล้วเรารู้สึกว่าเรามีbudget แค่นี้เราไม่พร้อมนะคะที่จะซื้อแมวในราคา 40,000 กว่าบาท เราก็สามารถซื้อได้ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้า เราต้องการแมว British ที่แบบ ลูกแม่ปลุกหน่อยนะ ที่แบบดูอ้วนๆ อันนี้น้องยัง 5 เดือนอยู่นะคะ น้องจะ 4 โลแล้ว อ้วนๆแบบนี้ เหนียงเหนียงแบบนี้เลยนะ ดูเหนียงน้องนะ แล้วน้องเหมือนยิ้มเองได้ด้วยนะดูนะ ถ้าอยากได้แบบนี้ บอกเลยว่า 45,000 up ค่ะ ต้องลงทุน เพราะฉะนั้นแพมอ่ะก็ไม่คิดหน้าคิดหลังเลย เอาใบ cer มาด้วย ซื้อแมวแบบพันธุ์แท้เลยที่แบบรู้ว่าปู่ย่าตายายแม่มันคือ breed real breed จริงๆ เพราะว่าในอนาคตอ่ะคือตัดสินใจแล้วว่าอยากจะทำฟาร์มแมว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะคือเราอยาก พาน้องอ่ะแบบมีงานแบบรับพับอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจซื้อเลยเป็นการลงทุนด้วย แล้วก็เลี้ยงน้องด้วย ข้อ2นะคะ ข้อ 2 เลยก่อนที่จะตัดสินใจเลี้ยง British Shorthair นะคะ ก็คือเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าตัวเมีย กับตัวผู้มันไม่เหมือนกันนะ อย่างแรกเลยถ้าสมมติว่าเราอยากได้แมวที่มีรูปร่างใหญ่อ้วน 6 โล 7 โล ที่แบบมีเหนียงหน้ากลมป๊อกแบบเมื่อกี้เนี่ย ให้แนะนำเลยซื้อตัวผู้ ตัวผู้เนี่ยยังไงก็ตัวใหญ่นะคะ ถ้าเป็นพันธุ์แท้นะยังไงก็ตัวใหญ่กว่าตัวเมีย มันจะมีขนที่อาจจะแบบแข็งกว่าตัวเมียนิดนึงฮอร์โมนเพศผู้ไงเหมือนผู้ชายมันมีกล้ามอะเนาะแต่ถ้าสมมติพานางไปทำหมัน นางก็จะกลายเป็นแมวอ้วนตัวผู้ที่ตัวนิ่มเหมือนตัวเมีย อุ้มไปไหนคนก็จะมองว่าหูยแมวตัวใหญ่มากต้องหันมามองอ่ะเนี่ยแมวตัวผู้นะคะ แต่แมวตัวผู้เนี่ยนิสัยของมันจะไม่ค่อยนัวเนียตัวเมียเนี่ยมันจะมีความเป็นแม่ มันก็จะมีแบบมานัวเนียมาอ้อนเราขึ้นบนตักเร แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แมว British Shorthair จะไม่ได้มีนิสัยที่แบบขึ้นมานอนบนตักเจ้าของนะ อันนี้ไม่รู้ว่าใครเลี้ยง British Shorthair แล้วนิสัยเป็นแบบนั้น เพราะว่าจริงๆแล้วว่าแมวมันก็มีนิสัยเป็นของตัวเองเหมือนคนเนี่ยแหละนะ เป็นคนไทยเหมือนกันแต่นิสัยไม่เห็นเหมือนกันเลยอะไรแบบนี้เนาะแต่หน้าตายังไม่เหมือนกันเลยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็น British Shorthair ข้อเสียของตัวผู้มันก็มีหนึ่ง ถ้าสมมติว่าโชคไม่ดีเลย มันก็จะแบบฉี่ ฉี่ ฉี่ไม่เป็นที่ สัญชาตญาณของมันคือที่นี่เป็นพื้นที่ของฉัน ฉันจะฉี่ตรงนี้ห้ามใครมายุ่งเนี่ยว่าตัวเนี้ยที่ซื้อมายังไม่เป็นเลยนะ ทุกวันนี้คือกินกับนอนแล้วก็ขี้อย่างเดียว เวลาน้องอายุประมาณ7เดือน8เดือนอะบางทีเวลาน้องแบบ เริ่มเป็นหนุ่ม เริ่มมีฮอร์โมนละ จุกกระดูกของมันก็จะออกมา เต้นระบำเต้นระบำบัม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 แมวอะ พันธุ์นี้รับปี้นะ รับทับนะ อยู่ที่หลักหมื่นอะดูที่ตัวเมียบ้าง ตัวเมียตัวเล็กกว่า ตัวจะนิ่มขนนิ่ม แล้วก็ถ้าจะทำฟาร์มก็นั่นแหละ เราได้ตัวเมียมาเนาะ คลอดลูกให้เราได้ เปิดฟาร์มได้ หาตัวผู้มาทับ แค่นั้น เมียก็เรียบร้อยนะ เพราะว่าแมวอีกตัวหนึ่งที่ซื้อมา American Shorthair น้องนีโม่ เขาก็อุ้ยเรียบร้อยมาก แต่ว่าตัวเนี้ยเอาไปทำหมันละ พอทำหมันแล้วยิ่ง เรียบร้อยเข้าไปใหญ่ ข้อที่ 3 ถ้าจะเลี้ยง British Shorthair ทำใจไว้เลยว่าต้องเปิดแอร์ 24 ชั่วโมง น้องอะขนกำมะหยี่ น้องขนคือหนามาก หนาจริงๆนะคะ คืออุ้มแล้วรู้เลยว่า โอ้โห ถ้าเป็นเราขนหนาขนาดนี้นะ อยู่ประเทศไทยไม่เปิดแอร์เราตายแน่ พอไปข้างนอกคือน้องอ่ะจะแลบลิ้นเหมือนหมาแบบหายใจแผลบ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 แบบนั้นเลยถ้าบ้าน ไม่ค่อยร้อน เปิดพัดลมก็น่าจะพอไหว แต่ แนะนำเลยนะ ถ้าอยากให้น้องขนสวยขนหนา มันก็ต้องเลี้ยงสภาพแวดล้อมเหมือนต่างประเทศ ขนน้องก็จะยิ่งสวย ข้อ 4 ถ้าจะตัดสินใจซื้อ British Shorthair ทำใจไว้เลยว่า น้องกินเยอะ กินเยอะ กินเยอะจริงๆ และที่สำคัญเลยคืออาหาร อาหารเนี่ยบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด อาหารเนี่ยถ้าสมมุติเราไม่ให้อาหารที่ดีตั้งแต่แรกเลยนะ น้องขนจะไม่สวย แล้วน้องโตมาจะไม่อ้วน จะไม่สมบูรณ์เหมือนที่เราอยากให้น้องเป็น แล้วก็ที่สำคัญเลย อาหารมีส่วนที่จะทำให้น้องขนร่วง แล้วก็ไม่ร่วง ได้น้องมาปุ๊บ แพมจับน้อง มาฝึกกินอาหารเม็ดเลย แต่อาหารเม็ดเนี่ยต้องเป็นอาหารเม็ดแบบพิเศษและพรีเมียม อาหารเม็ดที่แพมให้น้องกินนะคะ เป็นอาหารเม็ดนำเข้าจากประเทศเกาหลี เกาหลีเนี่ยนวัตกรรมเขาจะเหนือกว่าอาหารที่ผลิตที่อื่นแน่นอน เพราะฉะนั้นแพมบอกเลยว่าอาหารน่ะมีส่วนสำคัญจริงๆ เพราะว่าแมวอีกตัวหนึ่งที่ซื้อมาน้องนีโม่อะเป็นพันธุ์ American Shorthair ให้กินไปตามแบบเราก็เลือกอาหารที่ดีแล้วนะ แต่ปรากฏว่ามันพวกโปรตีนหรืออะไรแบบนี้มันเข้าไม่ถึงจริงๆทำให้นางกลายเป็นแมวตัวเล็กไปเลยน้องนีโม่อะ แล้วอาหารตัวนี้มาอธิบายเลย ก็คือแบรนด์นำเข้าจากประเทศเกาหลีชื่ออิสคาน มันจะทำให้แมวของเราได้รับโปรตีนไปแบบเพียงพอ มันมีเทคโนโลยีใหม่ที่แบรนด์ไหนๆก็ทำไม่ได้นะคะ ก็คือการทำให้ตัวโมเลกุลโปรตีนเล็กลง เมื่อมันเล็กลงแล้ว เวลาน้องแมวกินเข้าไป โปรตีนที่เป็นส่วนเกินอะที่น้องไม่ได้รับอ่ะมันก็จะไม่ค้างอยู่ในร่างกาย โปรตีนคือสำคัญมากๆสำหรับน้องแมวอาหารเม็ดแมวบางยี่ห้ออาจจะผสมแป้งอะไรไปที่แบบมันไม่มีประโยชน์ต่อสัตว์เลี้ยงเลย ลูกเราก็จะไม่แข็งแรงสุขภาพแย่ มันโตมาแล้วขนไม่สวยด้วยอ่ะ อันนี้คือบอกเลยว่า คืองงมากว่าแมวเราทำไมขนไม่ร่วง แมวเราขนไม่ร่วงแล้วแบบมีแต่คนถามว่าเฮ้ยอัลฟาทำไมอุ้มแล้วขนไม่ร่วงเลยวะ ซึ่งเราเคยไปเห็นแมว British Shorthair ที่อื่นอะแล้วเราลูบมันอะขนร่วงเฉยเลยทั้งๆที่เขาให้กินอาหารที่เขาคิดว่าดีมากแล้วนะ แต่อิสคานขนไม่ร่วงข้อไหนแล้ววะนั่นแหละ เริ่มให้น้องอะกินอิสคานไปเลยนะคะไม่ต้องไปผสมอย่างอื่นเลยนะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราให้น้องกินแย่ตั้งแต่แรกบอกเลยว่าน้องขนร่วงแล้วขนร่วงเลย แต่อันเนี้ยคือกินไปตั้งแต่แรกเลยนะคะ เขามีสูตรแบบ kitten แบบ adult นะคะ แล้วก็แมวสำหรับแมวที่ย่อยยากก็สามารถติดต่อซื้อนะคะอิสคานได้ในเว็บนี้นะคะ ขึ้นอยู่ข้างหน้านี้แล้ว search แล้วก็เข้าไปทักเขาได้เลย ว่าอยากจะได้สูตรไหนควรกินสูตรไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วก็รับรองเลยว่า จะเห็นผล นะคะ ใครที่ซื้อแมวมาต้องลงทุน เราเป็นพ่อแม่มาแล้วเราต้องลงทุน ถ้าเราอยากให้แมวเราสุขภาพดี แล้วก็อ้วนท้วมสมบูรณ์ โดยเฉพาะ British Shorthair เนี่ยต้องเลี้ยงให้ดีสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย